สวัสดีครับวันนี้สาระดีๆจากช่างที จะพามาดูปัญหาของชักโครกครับผม บ้านผมเป็นบ้านสองชั้นนะครับผมนี่ วันนี้พบปัญหาแล้วก็คือชักโครกน้ำไม่ลง ครับผมหลังจากที่เรากดไปแล้ว นี่โอเคเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับผม หนึ่งสอง สาม อืม สาเหตุเพราะว่ามีอากาศอยู่ใน ตัวท่อนะครับผมก่อนที่จะไหลลงไปสู่ในบล็อกเกอร์ เสียงน้ำนี่เป็นเสียง น้ำเตอะเข้าไปในตัวนี้นะครับผม เข้าแท้งเก็บถังเก็บน้ำของชักโครก คือปกติชักโครกหลังจากที่เรากดแล้วมันจะต้อง จมไปเลยครับผมก็คือหายไปเลย นี่ครับผมเดี๋ยวจะพามาดูวิธีการแก้ไขกัน นี่ครับผมปัญหาที่เกิดขึ้นผมก็เอาเทปกาวมาแปะแปะ ก่อนแปะเราก็ต้องทำความสะอาดเช็ดน้ำก่อนนะครับผมนี่
โทรศัพท์พี่เลยพี่
นี่ครับผมเอาผ้าเช็ดน้ำเอาให้หมดแล้วก็ใช้เทปกาวแปะ แปะจะคิดว่าไม่มีอากาศเข้าเห็นไหมผมจะแปะเป็นชั้นเป็นชั้นทับกัน ครับผมจากนั้นเราจะทดลองกดน้ำดู เดี๋ยวจะมีบรรยากาศอากาศที่มันดันขึ้นมา
กินหน่อยแล้ว กินน้อยอันนี้นะด้วย
นี่ครับ กด หนึ่งสองกด เห็นไหมมันจะมีแรงดูดกดเทปกาวลงไป นี่ คือเทปกาวนี้จะเป็นตัวแรงผลักกดน้ำให้มันจมลงไปนะครับผมเพื่อให้มันดันลงไปโล่ง ครับผม ทำอย่างนี้ไว้สักสามสิบนาทีแล้วก็กดชักโครกสักสิบครั้ง แล้วแต่โดยประมาณครับผมแล้วก็กดห้องน้ำบนด้วย ครับผม จากนั้นก็โอเคครับผมเป็นวิธีการแก้ไขที่เสร็จสิ้นสมบูรณ์ เดี๋ยวจะทำการเปิดเทปกาวออกนะ
คำใหญ่
นี่ครับผม
ทำไมข้าวไม่กินอย่างนี้บ้างวะ
โอเคในเมื่อแกะเทปกาวออกหมดแล้วครับผมจะทำการกดน้ำให้ดูนะครับ
ไม่
หนึ่งสอง นี่ครับผมลงเป็นปกติครับผม โอเคก็ขอบคุณนะครับผมวันนี้สาระดีๆจากช่างทีขอบคุณที่ติดตาม รับชมนะครับผมขอบคุณครับ